สถานที่รู้สึกว่าโอ้ยอดเยี่ยมครับผมสถานที่นะครับเครื่องใช้อะไรครบทุกอย่างครับ
ได้ทั้งความรู้ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับกับความรู้เก่าที่ลืมไปแล้วผมได้กลับขึ้นมาเยอะเลยครับผม
ครับผมมาเรียนที่นี่ก็รู้สึกว่าเพิ่มความรู้ให้กับเราโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับไอของที่อาจารย์แล้วก็เชฟได้ช่วยสอนนะครับผมก็รู้สึกว่าได้ความรู้ไปโอ้เยอะมากครับผม
ครับผมมาเรียนที่นี่ผมได้ได้ทั้งความรู้ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับกับความรู้เก่าที่ลืมไปแล้วผมได้กลับขึ้นมาเยอะเลยครับผม
สถานที่รู้สึกว่าโอ้ยอดเยี่ยมครับผมสถานที่นะครับเครื่องใช้อะไรครบทุกอย่างครับ
ครับผมสสถานที่นี้โอเคมากครับแล้วที่นี่ผมผมคิดว่าสะอาดแล้ว โอเคเลยครับผมแบบดีกว่าที่เคยเห็นเห็นมาครับผมมีความสะอาด
อ๋อก็อยากให้ทุกท่านนะครับเนาะที่สนใจต้องการนะครับที่อยากจะเรียนด้านอาหารหรือเรื่องภาษาหรือเรื่องการนวดหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับที่ทัชจันทร์ของเรานะครับที่มีมีครบเซตนะครับผมสนใจก็เรียนเชิญเพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือติดตามนะครับผม
ถ้าคนที่อยากจะมาเรียนที่นี่ก็มีความรู้เยอะมากเลยครับผมถ้าถ้าเข้ามา แล้วได้อะไรกลับไปเยอะครับผมอยากจะไปต่างประเทศก็มาได้ครับผมที่นี่